ฝันเห็นแหวนทอง หมายถึง ความหมายในภาพรวม แหวนทองถือเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญในหลายวัฒนธรรม โดยเฉพาะในไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แหวนทองแทนความมั่นคงความผูกพัน และความมั่งคั่ง ความฝันที่เห็นแหวนทองจึงมักสื่อถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่มีคุณค่าความสำเร็จ หรือการได้สิ่งที่รอคอยมานาน ในทางจิตวิทยาแหวนเป็นวัตถุที่ล้อมรอบไม่มีจุดเริ่มต้น หรือจุดจบแสดงถึงความสมบูรณ์แบบการฝันเห็นแหวนทอง จึงอาจบ่งบอกถึงความต้องการความมั่นคงความรัก หรือสถานะทางสังคมที่ดีขึ้น ด้านความรัก หากคุณฝันว่าใส่แหวนทองเองแปลว่า คุณกำลังจะมีความรักที่มั่นคง หรือถ้าอยู่ในความสัมพันธ์อาจหมายถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นถึงขั้นมั่นหรือแต่งงาน หากฝันว่ามีคนสวมแหวนให้บ่งบอกถึงการมีคนรักที่พร้อมจะดูแลเอาใจใส่ หรือจะมีผู้ใหญ่หรือบุคคลสำคัญเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักของคุณ ถ้าแหวนหลุดออกจากนิ้ว หรือหายไปให้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ที่อาจมีปัญหา หรือความเข้าใจผิดต้องใช้สติ และความอดทนในการแก้ไข ด้านการงาน แหวนทองเป็นสัญลักษณ์ของตำแหน่งและอำนาจ หากฝันว่าได้แหวนทองจากผู้ใหญ่ หรือใส่แหวนทองอาจหมายถึงการได้รับการยอมรับเลื่อนขั้น หรือได้งานใหม่ที่มีค่าตอบแทนสูงขึ้น หากคุณกำลังทำธุรกิจความฝันนี้อาจแปลได้ว่ากิจการของคุณกำลังจะเติบโตมีคนเข้ามาร่วมลงทุนหรือสนับสนุน ด้านการเงิน ฝันเห็นแหวนทองบ่งบอกถึงโชคลาภทางการเงินการได้รับทรัพย์สินของขวัญหรือผลตอบแทนที่เกินคาด โดยเฉพาะถ้าคุณได้รับแหวนทองจากคนอื่นในฝันนั่นหมายถึงจะมีคนช่วยเหลือด้านการเงิน แต่หากในฝันทำแหวนทองหล่นหรือหายอาจต้องระวังการสูญเสียทางการเงินหรือการตัดสินใจผิดพลาด เลขนำโชค เลขสองตัว ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า ห้า เก้า เลขสามตัว สอง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า เก้า